เออเขารอวง
เออสำหรับนกเข้ากอง
ค่ะมาทั้งทีก็ต้องเปิดกองวันแรกนะคะ พี่ต้องโลกจำแน่นอน แล้ววันนี้หนูบอกเลยว่าหนูพร้อมคว้ารางวัลของพี่น้องฉัตรค่ะ
ทุกคนก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเป็นเจ้าแม่แบบแคมเปญเพราะว่าเห็นวันนี้ก็แบบอลังแล้ว
สะใจไหมคะพี่
อืม
เห็นว่ารถทั้ง5คันรวมมูลค่าเยอะมาก
ค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ พูดเลยได้ใช่ไหมคะ ประมาณรวมๆ 150 ล้านค่ะ
พูดได้เลย เออ อ๋อ
อันนี้เราตั้งใจมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาแบบประกาศศักดาเลยว่าวันนี้เราพร้อมแล้วนะคะ เข้ากองใครจะแบบว่ามาสู้อะไรเราไม่กลัวค่ะ วันนี้เราพร้อมมากค่ะ
เออ
จัดใหญ่จัดเต็มเลย
หลายคนสงสัยว่าพีดีไปไหนคะ
พระบูม <laughs> พระบูมบวชอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาก็ส่งแบบว่าคำอวยพรมาในเป็นวิดีโอมาให้อะค่ะ
เออ เราเชื่อไหมว่าผลบุญจะส่งให้เราเนี่ย ความมงได้
ตักบาตรอะไรเนี่ยบุ
ผล
ญจะตามมาไหมอย่างเงี้ย
เออ
พระบูมบอกแล้วว่าก่อนที่เขาจะเข้าโบสถ์อะเขาบอกว่าคว้ามงทองนะโยม
เออ
เราให้กำลังใจว่ายังไงบ้างลูก
ก็ขอให้ได้มงทองค่ะได้แบบสมปรารถนาอย่างที่หวังไว้
เออ
เราถวายปัจจัยไปเท่าไหร่
กระเป๋าเข้ากองใหญ่ทุกคนก็จะมี10 20เรากี่กระเป๋าครับ
หนูประมาณ 5-6 ใบค่ะ แต่เดี๋ยวเติมตลอดดีกว่า
อ๋อแต่วันแรก5ใบแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ซ้ำกันแน่
ไม่ซ้ำค่ะ สูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้แน่นอน
ใช่หลังจากเนี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติเราผ่านแคมเปญหรืออะไรหลายๆอย่างอะกับดราม่าที่แฟนนางงามก็จะบอกว่าทุกอย่างที่เราผ่านเข้ามาได้เป็นเพราะว่าบ้านเรามีเงิน
เออ
เรารู้สึกยังไงแล้วเราจะตอบกับคำถามนี้ยังไงบ้าง
ก็หนูก็ต้องยอมรับจริงว่าที่บ้านหนูก็มีส่วน support ค่ะ แต่ก็มีบางส่วนที่เป็นแฟนคลับเขา support หนูจริงๆ ก็ตอนนี้หนูก็พยายามที่จะเพิ่มหมายถึงว่าฐานแฟนคลับให้ได้มากกว่าเดิม เพื่อแสดงศักยภาพว่าหนูอ่ะไม่ได้มีดีแค่แบบแค่ที่บ้านนะคะ ใช่ หนูก็อยากจะแสดงเต็มที่นะคะ ทุกคนรอติดตามหนูด้วย และใครที่ยังไม่ได้เข้าด้อมหนูนะคะ ฝากน้องอายชัยนาทไว้ในอกอ้อมใจด้วยนะคะแม่ๆค่ะ
ถามนิดนึงเราได้ไปทำกิจกรรมพิเศษเนาะกับพี่ณวัฒน์ที่ไต้หวันรวมไปถึงภูเก็ตด้วย
ค่ะ
พี่ณวัฒน์ได้ให้คำแนะนำอะไรเราเป็นพิเศษไหมลูกเพราะว่าเราชนะ2แคมเปญติดเลยอย่างเงี้ย
ก็เรื่องของกายภาพก็ไม่มีอะไรค่ะ อ๋อแต่มีเพิ่มน้ำหนักนิดนึงค่ะ พี่ณวัฒน์บอกว่าหนูรู้สึกผอมไปนะลูกอะไรอย่างเงี้ยให้ squat jump และให้
อ่า
sit up ด้วย แล้วก็ในเรื่องของที่พี่ณวัฒน์เน้นย้ำหนูหลายรอบก็คือเรื่องของ look เขาอยากเห็นหนูแบบว่าเป็น beauty queen บ้าง เป็นแบบเปรี้ยวแซ่บบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าวันนี้ก็มาแบบ queen นะคะ
หลัง
พร้อมปรับค่ะ
หลังจากเรากลับมาเราได้ปรับ อะไรที่แบบเห็นเด่นชัดให้พี่ณวัฒน์เห็นเลยอย่างเงี้ยครับมีไหมครับ
ก็เนี่ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะพี่ เพราะว่าพี่ณวัฒน์เขาบอกว่าแบบลุคหนูอะขอเปลี่ยนบ้างนะลูก เพราะว่ามันหวานเกินใช่ เพิ่มความ beauty queen หน่อยเพื่อจะไปคว้ามงทอง
เรื่องส่วนในเรื่องของการเดินหรือเพราะวันนั้นต้องมีการใส่ชุดว่ายน้ำพี่ณวัฒน์ได้มีการติงหรือบอกอะไรยังไงไหม
ไม่เลยค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ใช่ ดีค่ะ
ความพร้อมเราหลังจากนี้พร้อมตอบโจทย์4 ปีของบอสณวัฒน์หรือยัง
พร้อมค่ะ พร้อมยิ่งกว่าพร้อมแล้วค่ะวันนี้ เพราะว่ามาวันนี้หนูมาตั้งแต่แบบคนแรกๆเลยห้าคนแรกใช่ เพื่อมาบอกแล้วนะคะ ว่าหนูพร้อมแล้ว
สุดท้ายขอกำลังใจแฟนๆนางงามหน่อยลูกฝากเข้าด้อมด้วย
ค่ะพี่ๆค่ะ ใครที่ยังไม่รู้จักหนูนะคะ หรือยังไม่ติดตามหนูฝากติดตามน้องอายชัยนาทด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เป็น support หนูอยู่แล้ว แฟนด้อมบ้านเยปะทองนะคะ ก็ขอให้รักหนูน้อยๆแต่รักหนูนานๆนะคะ ขอบคุณ